ที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ โหนสลิงค่ะ น้ำตกเซาะลาตอในพื้นที่ของบาโงยซิแนค่ะ กลับมาแล้วค่ะสำหรับความคึกคักของน้ำตกเซาะลาตอนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวชุมชนหมู่ที่หนึ่งบ้านเจาะปูแนนะคะตำบลบางโงยซิแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ทางทีมงานคณะกรรมการหมู่บ้าน ชุมชนบ้านเจาะปูแนนะคะ ก็ได้สร้างแรงดึงดูดใจ ให้กับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมที่ท้าทายความสูง ให้ได้ลองหวาดเสียวกันค่ะ โดยการโหนสลิงเส้นเดียวโรยตัวกลางป่า และน้ำตกระยะทางกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ความสูงที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ โดยมีอุปกรณ์ safety คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เล่นเป็นหลักนะคะ และก็มีทีมงาน staff คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งคิดค่าบริการในการเล่นเพียง สี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะขณะที่ผู้ที่สนใจทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่นะคะก็เข้าร่วมกิจกรรมโหนสลิงกันอย่างคึกคักและสนุกสนานทีเดียวค่ะสำหรับบางคนก็เพิ่งที่จะมาลองโหนสลิงกลางป่าครั้งแรกนะคะก็บอกว่าทั้งตื่นเต้นสนุกสนานแล้วก็หวาดเสียวทีเดียวค่ะส่วนที่เห็นแต่งกายด้วยชุดซุปเปอร์แมนมาโหนสลิงด้วยท่าทางที่สวยงามก็บอกว่าโหนสลิงแล้วก็เล่นกีฬาท้าทายความสูงมาแล้วนะคะเล่นอยู่ประจำหลายครั้งไม่รู้สึกตื่นเต้นค่ะรู้สึกชิลๆมากค่ะสำหรับการเล่นโหนสลิงนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ในชุมชนคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกสถานที่ทั้งเรื่องของการจอดรถยนต์รถจักรยานยนต์และมีห้องน้ำห้องละหมาดมีไว้ให้บริการค่ะนายอับดุลฟาลิดแบเดาะนะคะสมาชิกอบต.หมู่หนึ่งบ้านเจาะปูแนบอกกับเราว่าสำหรับการจัดการทำการเล่นโหนสลิงครั้งนี้นะคะที่น้ำตกเซาะลาตอนี้ก็เป็นการสร้างงานให้กับเยาวชนในพื้นที่ได้มีรายได้รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนก็จะได้มาตั้งแผงลอยค้าขายค่ะมีอาชีพเลี้ยงครอบครัวตลอดจนทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้รู้จักกับน้ำตกแห่งนี้มากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวค่ะก็ขอฝากเรื่องของการรักษาความสะอาดด้วยค่ะ
ค่ะและผู้ที่สนใจนะคะจะมาตั้งแคมป์สามารถติดต่อได้ที่แบมะนะคะ ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า ห้า สอง สี่ เก้า เจ็ด ค่ะ ทางทีมงานรวมถึงชาวชุมชนนะคะ ก็พร้อมให้การต้อนรับผู้ที่จะมาท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชีวิตชาวบ้านเจาะปูแนนะคะ พร้อมกับทั้งชิมโรตีปากา โรตีที่ขึ้นชื่อของตำบลบางงวยซิแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาด้วยค่ะ